สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับปัดฝุ่นเรื่องเล่า และนี่คือเรื่องราวสุดแปลกที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจ ฝากกด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจก่อนจะชมคลิปนะคะ แมรี่เค เลอโทโนครูสาวชาวอเมริกันวัย 34 ปีถูกศาลตัดสินจำคุก 6 เดือน ในปีค.ศ. 1997 ข้อหาละเมิดทางเพศเด็กชายวัย 12 ปี หลังจากพ้นโทษได้เพียง 2 เดือนกลับเข้าไปใหม่อีกครั้ง ในข้อหาเดิมแต่ครั้งนี้ติดนานถึง 7 ปี สวัสดีค่ะช่องปัดฝุ่นเรื่องเล่า คลิปนี้เรามีเรื่องราวของครูสาวสวยชาวอเมริกันที่เป็นข่าวดังเมื่อปีค.ศ. 1997 และดังต่อเนื่องถึงปี 2004 2005 2019 และ 2020 หรือนั่นเป็นเพราะว่าจำเลยในครั้งนี้นางเป็นทั้งครูและแม่ของลูกๆ 4 คน จึงเป็นที่ฮือฮานานมาก มาฟังกันเลยค่ะ แมรี่เคถูกญาติของสตีฟ เลอโทโนสามีของนางแจ้งจับดำเนินคดี ข้อหาล่วงละเมิดทางเพศเด็ก สตีฟไปพบจดหมายรักหลายฉบับของวิลเลียม ฟอร์ที่เขียนถึงภรรยา บรรยายน้องสวาทที่มีต่อกัน ญาติที่รู้เรื่องไม่พอใจโกรธแค้นแทนสตีฟ สตีฟแจ้งจับนางและฟ้องหย่า คดีนี้เขาได้รับสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรและย้ายไปอยู่ที่阿拉สกา ส่วนตัวแมรี่เคนั้นถูกศาลสั่งจำคุก 6 เดือน และสั่งห้ามไม่ให้ละเมิดกฎหมายอีก แมรี่เคแต่งงานอยู่กินกับสตีฟ เลอโทโนมีลูกด้วยกัน 4 คน ส่วนตัวนางนั้นมีอาชีพเป็นครูสอนเด็กชั้นประถมปีที่ 6 ที่โรงเรียนชอร์วูดเมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา แมรี่เคเจอกับเด็กชายวิลเลียม ฟอร์ตอนเขาอายุได้ 8 ขวบ ชอบเข้ามาเล่นซ่อนอยู่ในตู้ของห้องเรียนเกรด 6 เมื่อเด็กชายถูกถามว่าทำไมเธอถึงชอบเข้าไปอยู่ในตู้ไม่รู้สึกอึดอัดเหรอ เขาตอบหน้าตาเฉยว่า ผมอยากเห็นกางเกงชั้นในของครู ก็เท่านั้นเอง ว้าว ฉายแววตั้งแต่ 8 ขวบ 4 ปีผ่านไป วิลเลียม ฟอร์ในวัย 12 ปี เติบโตขึ้น เป็นเด็กนักเรียนเกรด 6 เริ่มก่อสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับครูแมรี่เคมากขึ้น ส่วนตัวแมรี่เคนั้นนางเองก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ และก็หลีกเลี่ยงปฏิเสธตลอดเวลา นางบอกว่ามันเป็นอารมณ์เดียวกับความรักของคนหนุ่มสาวค่ะ ในที่สุดทั้งคู่ก็มีเพศสัมพันธ์กัน โดยเอารถไปจอดแถวท่าเรือยอชต์บังเอิญว่ามีตำรวจสายตรวจผ่านมาเห็นว่ามีรถจอดอยู่คันหนึ่ง จึงตรงไปที่รถ แต่แมรี่เคนั้นไหวตัวทันจึงกระโจนไปที่เบาะหน้าเมื่อตำรวจไปถึง มองเข้าไปในเบาะหลังก็เห็นว่ามีเด็กผู้ชายวัย 12 ปีนอนอยู่ แมรี่เคชี้แจงกับตำรวจว่านางนั้นเป็นครูของเด็กคนนี้และกำลังจะพาเขาไปส่งที่บ้าน เพราะว่าแม่ของเด็กกำลังรออยู่ ประโยคคำพูดสั้นๆได้ใจความทำให้ทั้งคู่นั้นรอดจากข้อสงสัยของตำรวจในครั้งนั้น จนกระทั่งเรื่องสัมพันธ์สวาทของทั้งคู่ปูดขึ้นเมื่อถูกสตีฟสามีของนางจับได้และขึ้นศาลฟ้องหย่าดำเนินคดีลงโทษจำคุก6 เดือน ขณะที่ติดคุกอยู่นางก็ได้คลอดออเดย์ลูกสาวที่เกิดกับฟอรอค่ะ หลังจากพ้นโทษออกมาไม่นานนางกับฟอรอก็ถูกจับได้อีกครั้งขณะที่กำลังมีเพศสัมพันธ์กัน แต่ครั้งนี้ศาลสั่งจำคุกเป็นเวลา7 ปีและสั่งห้ามทั้งสองคนไม่ให้ติดต่อกันอีกตลอดชีวิต เวลานั้นฟอรออายุไม่ครบ15 ปีเต็ม กลายเป็นพ่อลูกอ่อน2 คนเพราะว่าลูกสาวคนที่สองจอร์เจียนั้นก็เกิดในคุกแบบเดียวกันกับออเดรคนพี่แต่โชคดีที่ฟอรอยังมีแม่คอยช่วยเลี้ยงดูหนูน้อยทั้งสองคนขณะที่แม่ของเด็กๆนั้นติดอยู่ในคุก เมื่อแมรี่เคพ้นโทษออกมาในปีค.ศ. 2004 ฟอรอก็ได้ทำเรื่องอุทธรณ์ต่อศาลขอให้ถอนคำสั่งเรื่องห้ามติดต่อกัน อัยการสูงสุดเดวิดเกรเคที่ทำคดีของนางตั้งแต่เริ่มเรื่องเล่าว่าศาลได้ผ่อนปรนอนุมัติตามคำขอร้องแต่ถึงอย่างไรก็ดีคดีนางนั้นยังคงอยู่ในแฟ้มประวัติที่เมืองซีแอตเทิลไปจนกว่านางจะตายจากไป ในปีถัดมาทั้งคู่ได้จัดงานแต่งงานที่เมืองวูดเดนวิลล์ใกล้ๆกับซีแอตเทิลแมรี่เคในวัย 56 ปีและวิลเลียมฟลอร์ในวัย 35 ปี ทั้งคู่ได้ออกสื่อให้สัมภาษณ์เล่าเรื่องราวชีวิตของทั้งสองที่เกิดเป็นคดีความตั้งแต่ปี 1997 เรื่อยจนถึงปี 2017 ที่เริ่มคลอนแคลนจะหย่าร้างกันในที่สุดประคับประคองมาได้เพียง ปี 2019 ทั้งสองคนก็ได้ตัดสินใจหย่าขาดจากกันฟลอร์นั้นย้ายไปประกอบอาชีพที่แคลิฟอร์เนีย แต่ก็ยังคงเดินทางมาซีแอตเทิลอย่างสม่ำเสมอเพื่อพบเจอแล้วก็ช่วยกันดูแลลูกสาวทั้งสองคนตามปกติ ซึ่งในเวลานั้น ตอนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยลูกสาวคนโตออเดรอายุ 21 ปีค่ะส่วนจอร์เจียนั้นก็อายุ 19 ปี ทั้งสองคนนี้เคยเขียน Love Story พิมพ์เป็นหนังสือขายดีได้รับความสนใจจากบรรดานักอ่านทั้งหลาย ในบทสัมภาษณ์ตอนนั้นมีคำถามหนึ่งที่กระแทกใจแมรี่เคซึ่งก็เป็นคำถามที่เราเองก็แอบเผือกอยากรู้เหมือนกันค่ะเขาถามนางว่านางรู้สึกผิดหรือรู้สึกเสียใจบ้างไหมกับเรื่องที่ผ่านมา ทั้งที่อายุกลางคนไม่ใช่สาวรุ่นและอาชีพครูก็เป็นความคาดหวังของพ่อแม่อยากให้ช่วยดูแลเพิ่มเติมนอกเหนือจากการให้วิชาการ เมล็ดพันธุ์ในกระถางที่พ่อแม่นั้นนำไปฝากไว้ก็หวังเพื่อที่จะให้งอกงามในวันข้างหน้าต่อไป ไม่ว่าจะเป็นวัยวุฒิคุณวุฒิและวุฒิภาวะ ที่ฟอรอนั้นไม่มีเลยในเวลานั้น ต่างกันกับนาง ฟอรอพูดขึ้นว่าผมยอมรับว่าชีวิตตอนต้นนั้นหายไปกับความรับผิดชอบเรื่องลูกๆ มีบางเวลาที่ผมเองก็โหยหาความสนุก การเรียนเหมือนกับเพื่อนๆคนอื่นๆ ผมไม่รู้ว่าอะไรคือผิดอะไรคือถูก ผมเห็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ผมรู้สึกในเวลานั้นว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆ และผมก็อยากได้เธอมาเป็นแฟน ส่วนคำตอบของแมรี่เค นางตอบผู้ดำเนินรายการว่าตัวเลือกผิดหรือถูกนางขอไม่พูด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทุกเรื่องในชีวิต นางจะเลือกแต่สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอ และไม่ว่าโลกจะตัดสินทางด้านกฎหมายหรือศีลธรรม หรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ สำหรับนางแล้วมันคือความรัก คุณผู้ฟังนะคะ รู้สึกอย่างไรบ้างกับคำตอบ Who care เรื่องคาวๆมักเป็นที่สนใจของคนเมื่อละครใกล้ถึงตอนจบ ก็มีเรื่องให้คนได้ไปขบเคี้ยวกันต่อ แมรี่เค เธอจบชีวิตด้วยโรคมะเร็งขั้นสุดท้ายในวัย 58 ปี โดยมีวิลเลียมฟารอนนั้นย้ายออกมาจากแคลิฟอร์เนียมาดูแลนางขณะที่ป่วยเป็นเวลา 2 เดือนก่อนที่จะสิ้นใจ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ